สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการน่ารู้ชวนคิดทางช่อง Green World Entertainment Channel นะคะ ซึ่งวันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษของเรามาร่วมพูดคุยกันในรายการนะคะ เกี่ยวกับช่วยเหลือประชาชนเรื่องกฎหมาย ขอเชิญคุณษิทราเบี้ยบังเกิด จบการศึกษาจากรัฐศาสตร์บัณฑิต นิติศาสตร์บัณฑิต เนติบัณฑิตไทย ปริญญาโทรัฐศาสตร์มหาบัณฑิต และที่สำคัญเป็นถึงนักกฎหมายดีเด่นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะคะ หรือคุณทนายตั้มค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตเรียกว่าคุณทนายตั้มเลยนะคะ
ครับผม
รายการน่ารู้ชวนคิดก็มีคำถามมาสัมภาษณ์ค่ะวันนี้
อืม
เป็นคำถามที่เกี่ยวกับการช่วยเหลือประชาชนค่ะ ที่ไปออก
ครับออกหน่วยต่างๆครับผม
ข้างนอกตามใช่ค่ะ คำถามแรกนะคะ ทำไมถึงมีความคิดที่จะอยากไปช่วยเหลือประชาชนคะ มีอะไรเป็นแรงบันดาลใจ
แรงบันดาลใจอะครับก็ต้องย้อนกลับไปเมื่อประมาณสามปีที่แล้วนะครับตอนนั้นคิดกับเพื่อนอยู่คนนึงว่าเนี่ยเราเนี่ยอุตส่าห์เรียนจบกฎหมายมาจบถึงสถาบันกฎหมายชั้นสูงหรือว่าเนติบัณฑิตเนี่ยเราจะใช้เวลาว่างของเราเนี่ยให้เป็นประโยชน์เนี่ยจะทำยังไงได้บ้างนะครับตอนนั้นก็เลยคิดกับเพื่อนได้ก็เลยคิดว่าเอออย่างนี้เราไปออกหน่วยช่วยเหลือประชาชนดีกว่าก็เริ่มที่แรกเนี่ยก็ไปที่วัดท่ากระบือนะครับก็ไปตั้งหน่วยไปตั้งโต๊ะให้คำปรึกษาเนี่ยแหละ ตอนแรกๆก็ยังไม่มีคนเข้ามาเยอะๆ แต่พอเราตั้งไปเรื่อยๆเนี่ยชาวบ้านเขาชิน จากที่เขาเห็นว่าทนายความเนี่ยมันเป็นเรื่องที่มันห่างไกลไม่กล้าจะเข้ามาปรึกษาเนี่ยพอตอนหลังๆเราไปสัมผัสกับเขาชีวิตประจำวันเขามากๆขึ้นเนี่ยก็เขาก็ไว้ใจแล้วก็เอ่อกล้าที่จะเข้ามาปรึกษากับทนายความนะครับ
แล้วส่วนใหญ่ที่ออกไปช่วยเหลือประชาชนเนี่ยค่ะ ประชาชนเขาจะให้ช่วยปรึกษาเรื่องอะไรอะคะ
ส่วนมากนะครับที่เรื่องไปเนี่ยแต่ละสังคมแต่ละชุมชนเนี่ยเรื่องก็จะแตกต่างกันบางครอบครัวอย่างไปทางตำบลบางยางตำบลหนองนกไข่เนี่ยก็จะมีเกี่ยวเรื่องมรดกเรื่องที่ดินเรื่องอะไรอย่างนี้ถ้าเกิดเป็นในตัวเมืองเนี่ยก็จะเรื่องวุ่นวายเข้ามาหน่อยอาจจะเป็นเรื่องคดีลักทรัพย์ยักยอกฉ้อโกงหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าโครงการตอนนี้นะคะที่ทำอยู่นี่คือโครงการอะไรคะ
ตอนนี้โครงการแรกที่ทำนะครับเป็นโครงการทนายพบประชาชนนะครับก็คือการให้คำปรึกษาอย่างเงี้ยแหละออกไปตามสถานที่ต่างๆแล้วพอตอนหลังๆเนี่ยพี่ก็คิดว่าการที่เราออกไปช่วยเหลือสังคมอย่างเงี้ยมันมันเป็นเหมือนกับเป็นปลายเหตุอยากจะแก้ที่ต้นเหตุก็เลยคิดโครงการนี้ขึ้นมาก็คือโครงการพี่สอนน้องนะครับก็คือว่าเราเนี่ยทีมงานทนายประชาชนเนี่ยก็จะออกไปตามโรงเรียนต่างๆเพื่อจะไปสอนน้องปลูกฝังให้น้องๆเนี่ยเป็นคนดีของสังคมโดยในการสอนเนี่ยเราเบื้องต้น
ปีอะฝีมือท่านล้วน โต๊ะนี้ไม่มีการเสิร์ฟหรือไงเนี่ย
ใจเย็นครับท่าน โต๊ะนี้อะ วี ไอพี
มาแล้วค่ะ
ครับ
อาหารมาแล้วค่ะ
มาแล้วครับ มาแล้วครับ
ถนน โรงเรียน สะพาน ชอบนักไม่ใช่เหรอ กินเข้าไปสิ กินเข้าไปเนี่ย กินให้จุกไปเลย
รู้ไหมเป็นใคร
ขี้โกงขี้โก
อย่าให้คนโกงมีที่ยืนในสังคม
ความรู้ต่างๆเนี่ยค่ะเป็นกฎหมายประเภทไหนบ้างคะที่เป็นที่บอกว่าเป็นกฎหมายเบื้องต้นเนี่ยค่ะมันจะมีอะไรบ้าง
อืม ก็เป็นกฎหมายที่เอ่อเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันนะครับ อย่างแรกที่เราจะไปสอนเลยเนี่ยก็อย่างเรื่อง Facebook นะครับว่าการที่เราไปแชร์ข้อความที่คนอื่นเขาโพสต์ผิดกฎหมายเนี่ยการไลค์การแชร์ผิดไหมนะครับ อย่างที่สองเนี่ยก็เด็กสมัยนี้ชอบไปขี่รถกลางคืนกันขับรถซิ่งรถแว้นพี่ก็จะไปสอนเรื่องว่าเอ่อนอกจากการที่เราจะไปขับรถแว้นรถซิ่งแล้วเนี่ยนอกจากที่มันจะผิดกฎหมาย มีโทษจะต้องไปสถานพินิจจะต้องถูกยึดรถแล้วนะครับ แล้วยังจะต้องเอ่ออาจจะอันตรายโดยยกเคสของน้องพัดที่ท้องนะครับ ท้องสามเดือนแล้วถูกรถพ่วงทับให้เป็นอุทาหรณ์น้องๆนะครับ แล้วเรื่องที่พวกพี่เน้นกันมากเลยก็คือว่าเรื่องยาเสพติดว่ายาเสพติดเนี่ยมีอะไรบ้างแล้วโทษของมันเนี่ยหนักหนาแค่ไหน โดยพี่จะยกเคสที่เกิดขึ้นจริงๆเนี่ยที่มีคนถูกจับคดียาเสพติดจะต้องถูกติดคุกกี่ปีอะไรยังไง แล้วก็จะแฝงเรื่องการคบเพื่อนนะครับว่าการคบเพื่อนเนี่ยเราควรจะเลือกคบเพื่อนที่เป็นยังไงเพื่อนมาชวนเราไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดเราควรจะปฏิเสธอะไรยังไงนะครับ แล้วก็อาจจะเสริม อันนี้ก็อยากให้ทีมงานผู้หญิงนี่จะเสริมเรื่องเกี่ยวกับเรื่องเพศ เรื่องเกี่ยวกับว่าให้ผู้หญิงเนี่ยรักนวลสงวนตัว แล้วก็เอ่อผู้ชายถ้าเกิดว่าไปมีอะไรกับผู้หญิงซึ่งอายุไม่ถึงจะผิดกฎหมายมาตราอะไรยังไงนะครับ แต่ท้ายที่สุดเนี่ยพี่ก็จะสรุปว่าคือไอ้ที่เราสอนมาทั้งหมดเนี่ยก็คือต้องการที่จะให้น้องเนี่ยเป็นคนดีของสังคมนะครับ เวลาเราไปบรรยายกฎหมายทีเนี่ยเราก็จะมีใบเนี่ยแจกนะครับน้องเป็นที่คั่นหนังสือนะครับ แล้วก็ข้างหลังเนี่ยก็จะมีเขียนไว้เลยว่า คืออยากจะให้น้องๆทุกคนเนี่ยนะครับรักพ่อแม่เชื่อฟังครูหมั่นทำความดี ก็ถือว่าเป็นคนดีที่สุดแล้ว ก็คือจะเน้นสอนน้องๆในเรื่องนี้ด้วย
ค่ะ
เรื่องความกตัญญูต่อพ่อแม่และครูบาอาจารย์นะครับ
แล้วตอนนี้นะคะที่ไปออกช่วยเหลือนะคะที่แล้วก็ออกไปให้ความรู้น้องๆในโครงการพี่สอนน้องนะคะ
อืม อืม
มี feedback กลับมายังไงบ้างคะ
ก็ feedback นะครับ อย่างตอนเนี้ยตอนแรกเราก็ทำเฉพาะในอำเภอกระทุ่มแบนซึ่งเป็นบ้านเกิดของพี่นะครับ เราก็ไปบรรยายตามโรงเรียนตามแถวๆนี้ แต่พอเรื่อยๆไปเนี่ยกระแสตอบรับจากพื้นที่อื่นๆเนี่ยเขารู้ข่าว เหมือนกับว่าพวกคุณครูเนี่ยเขาพูดกันปากต่อปากนะครับเขาก็ขอให้ไปบรรยายที่บ้านแพ้วบ้างนครปฐมบ้างจนล่าสุดเนี่ยทางผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำพูเขาทราบข่าวถึงเรื่องเนี่ยการบรรยายกฎหมายเหมือนกับพี่สอนน้องจริงๆ ไม่ได้เป็นการบรรยายที่น่าเบื่ออะไร จะมีมุกจะมีอะไรให้น้องสนุก แล้วก็มีกิจกรรมให้ร่วมนะครับ ทางผู้ว่าเขาก็ได้เชิญทีมงานไทยประชาชนนะครับสิบกว่าคนเนี่ยไปบรรยายที่จังหวัดหนองบัวลำพู โดยบรรยายสองโรงเรียนสองอำเภอนะครับ ใช้เวลาไปตอนนั้นไปนอนกันสองคืนสามวันนะครับ แล้วหลังจากนี้เนี่ยก็มีอีกหลายจังหวัดที่ติดต่อเข้ามาอย่างเช่นอบจของอยุธยาก็ติดต่อเข้ามาให้ไปบรรยายในเทอมหน้านะครับ แล้วก็จังหวัดแพร่พังงาภูเก็ตนะครับ แล้วก็จังหวัดพิจิตรก็ติดต่อเข้ามาให้ทีมงานไทยประชาชนเนี่ยไปสอนน้องๆให้เป็นคนดี
สองสอง
พูดเกี่ยวกับอุทาหรณ์ของยาเสพติดให้หน่อยค่ะ
อ๋อเอางี้ที่เรื่องที่เคยเกิดขึ้นนะครับเนี่ยมันมีอยู่เคสหนึ่งซึ่งเป็นอุทาหรณ์ที่พี่ตั้มเนี่ยจะไปเล่าให้น้องๆทุกโรงเรียนฟังเกี่ยวกับเรื่องการคบเพื่อนว่าการคบเพื่อนไม่ดีเนี่ยผลเป็นยังไงคือมันมีอยู่น้องอยู่คนหนึ่งนะครับ ไม่เคยเกี่ยวข้องกับยาเสพติดเลยแต่ว่าศาลตัดสินจำคุกน้องคนเนี้ยตลอดชีวิตนะครับ คือเรื่องนี้ต้องย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับตอนนั้นเนี่ยมี น้องอยู่คนเนี่ยชื่อน้องติ๋มนะครับทำงานทำอาชีพเอ่อเป็นช่างซ่อมรถอยู่ที่ตรงสายห้าตรงบ้านเรานี่เองนะครับแล้วน้องคนเนี้ยเป็นเด็กดีพ่อแม่ก็ถึงแม้จะยากจนแต่ก็ไม่เคยเกี่ยวข้องกับยาเสพติดเลยนะครับ มีอยู่วันหนึ่งเนี่ยตำรวจจับเอ่อยาบ้าได้ตรงสายสี่นะครับพร้อมชื่อนายวัฒนาเนี่ยถูกจับได้เนี่ยพร้อมยาบ้าเนี่ยประมาณสักสี่ร้อยเม็ดซึ่งน้องรู้ไหมครับว่ายาบ้าสี่ร้อยเม็ดเนี่ยโทษจำคุกเท่าไหร่แล้ว โทษเนี่ยสิบถึงยี่สิบปีแล้วนะครับ
เม็ดหนึ่งนี่กี่ปีคะ
ถ้าเกิดเม็ดหนึ่งเนี่ยก็แค่ครอบครองธรรมดาก็อาจจะโดนปรับแค่หมื่นหนึ่งแต่ถ้าเกินสิบห้าเม็ดขึ้นไปเนี่ยก็จะกลายเป็นครอบครองเพื่อจำหน่ายโทษก็จะเป็นสี่ปีถึงประหารชีวิตนะครับแล้วแต่จำนวนของยาเสพติด ทีนี้พอนายวัฒนาถูกจับได้เนี่ยตำรวจก็ต้องการที่จะไปขยายผลจับผู้ค้ารายใหญ่เขาก็เลยให้นายวัฒนาเนี่ยแกล้งโทรไปหาลูกพี่ลูกพี่ของเขาเนี่ยชื่อนายเอนะครับนายเอเนี่ยเขาก็มีอาชีพ เบื้องหลังเนี่ยก็คืออาชีพขายยาเสพติดรายใหญ่เลยของสมุทรสาครแต่อาชีพบังหน้าเขาเนี่ยก็คือขายของที่ตลาดนัดอยู่ที่สายห้าซึ่งใกล้ๆกับอู่น้องติ๋มทำให้เนี่ยเขารู้จักกันสองคนนะครับ ทีนี้นายวัฒนาเนี่ยถูกจับได้ โทรไปหานายเอว่าให้ช่วยมาซ่อมรถทีด้วยความที่นายเอเนี่ยเป็นห่วงเงินที่ยังตามเก็บไม่ได้คงจะไม่ได้ห่วงลูกน้องหรือว่าอะไรหรอกก็รีบเลยจะมาหานายวัฒนานะครับแต่ก่อนที่จะมาหานายวัฒนาเนี่ยนายเอดันไปรับน้องติ๋มมาก่อนน้องจริงๆแล้วเขาซ่อมรถเขาซ่อมกันที่ไหนครับ
อู่ซ่อมรถค่ะ
ใช่แต่เคสนี้ด้วยความที่รู้จักกันก็เลยน้องติ๋มก็เลยนั่งรถมากับนายนายเอนะครับมาถึงที่เกิดเหตุเนี่ย นายเอนั่งตรงนี้น้องติ๋มตรงนี้นายเอเป็นคนขับรถนะครับตำรวจกูนเข้ามาเลยน้องกูนเข้ามาเป็นสิบคนเข้ามาเนี่ยทีนี้ความซวยของน้องติ๋มเนี่ย มันไม่ได้อยู่แค่ยาบ้าแค่ไม่กี่ร้อยเม็ดตรงนี้ละทีนี้ในรถที่นายเอขับมาเนี่ยมียาบ้าอยู่ในคอนโซลรถเนี่ยถึง สี่พัน เม็ด
โอ้โห
ใช่ครับซึ่งอย่างที่พี่บอกเนี่ยว่าโทษคดียาเสพติดเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแรงทีนี้ถามว่าทำไมตำรวจรู้ก็รู้ว่าน้องติ๋มเนี่ยไม่ได้ทำผิดกฎหมายแต่ทำไมถึงไม่ปล่อยเขาเขาบอกเขาปล่อยไม่ได้เพราะว่านั่งมาด้วยในรถก็ ไม่มีทางเลือกครับก็เลยต้องแจ้งข้อหาว่าร่วมกันมียาบ้าไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยผิดกฎหมายซึ่งระวางโทษเนี่ยประหารชีวิตกับจำคุกตลอดชีวิตแค่สองสถานนะครับทีนี้ พี่ไปรู้เรื่องนี้ได้ยังไงก็เนื่องจากที่พี่ตั้มเนี่ยเป็นที่ปรึกษาของโรงพักกระทุ่มแบนนะครับคดีทุกคดีเนี่ยที่เป็นคดีโทษร้ายแรงเนี่ยพี่จะต้องร่วมฟังการสอบสวนแล้วก็ตามกฎหมายเนี่ยเขาจะต้องมีทนายความนะครับทีนี้ร้อยเวรเนี่ยซึ่งก็เป็นเพื่อนกันนะครับวันนั้นเขาก็เอาตัวน้องติ๋มในเอเนี่ยไปสอบนะครับก็ไปสอบทีนี้พี่ก็ไปเจอน้องติ๋มเอ๊ะเด็กคนนี้นี่ หน้าตามันไม่เหมือนพวกโจรผู้ร้ายอะไรเลยก็เลยลองคุยกันเขาบอกเนี่ยเขาไม่ได้กระทำผิดนะครับทีนี้เขาก็บอกว่าไม่มีเงินจ้างทนายความไม่มีอะไรก็จะให้พี่เนี่ยช่วยเป็นทนายความให้แต่ด้วยเนื่องจากเนี่ยมันเป็นคดียาเสพติดนะครับทนายความเนี่ยทั่วไปก็ไม่อยากจะทำพวกคดีประเภทนี้นะครับ พี่ก็เลยยังไม่ได้รับปากรับคำว่าจะทำ ตำรวจก็มาตำรวจเนี่ยร้อยเวรเนี่ยเขาก็สงสารว่าเอ๊ะทำไมถึงไม่ช่วยน้องเขาหน่อยนึงเนี่ยน้องเขาไม่ทำผิดจริงๆนะครับพี่ก็บอกอ้าวถ้าไม่ทำผิดทำไมตำรวจไม่ปล่อยล่ะเขาบอกว่าถ้าปล่อยไปเนี่ยเขาก็ต้องถูกดำเนินคดีข้อหาละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ก็ต้องออกจากราชการก็ให้น้องติ๋มเนี่ยไปสู้คดีแทนนะครับตอนนั้นพ่อแม่น้องติ๋มก็มาขอร้องให้ช่วยพี่ก็มาปรึกษากับทีมงานแล้วเนี่ยว่าถึงแม้มันจะเป็นคดียาเสพติดแต่ว่า น้องเขาไม่ได้ทำผิดจริงๆเขาเป็นผู้บริสุทธิ์เนี่ยเราก็ต้องช่วยเขาจริงไหมครับ พี่ก็อ่ะโอเคพี่ช่วยก็ก็ได้ทีนี้แม่เขาบอกว่าเขาเนี่ยไม่มีเงินจ้างทนายความนะพี่บอกไม่เป็นไรเดี๋ยวยังไงก็คือจะช่วยน้องเขาละกันเพราะว่าสงสารน้องติ๋มกับครอบครัวเขานะครับพี่ก็สู้คดีให้เขาเนี่ยที่ศาลจังหวัดสมุทรสาครเนี่ยนะครับก็สู้คดีหนึ่งปีเต็มเนี่ยก็ต้องวิ่งจากออฟฟิศพี่เนี่ยไป ไปที่ที่เกิดเหตุที่ตรงสายสี่ตัดใหม่นะครับไปดูที่เกิดเหตุไปที่เรือนจำไปหาน้องติ๋มไปที่โรงพักไปคุยกับร้อยเวรพนักงานสอบสวนหนึ่งอยู่หนึ่งปีเต็มก็ต้องบอกก่อนว่าระหว่างหนึ่งปีเนี่ยน้องติ๋มเนี่ย ก็อยู่ในคุกมาตลอดเพราะว่าคดียาบ้าจำนวนมากๆขนาดนี้เขาไม่มีทางให้ประกันตัวแน่นอนนะครับคือต้องสู้คดีอยู่ในคุก ท้ายที่สุดเนี่ยประมาณปลายปลายปีห้าสาม นะครับน้องติ๋มก็ไปฟังคำพิพากษากันแหละ วันนั้นฟังวันฟังคำพิพากษาเนี่ยพี่ก็ไปด้วยแม่เขาก็ไปในที่สุดเนี่ยศาลชั้นต้นศาลจังหวัดจังหวัดจังหวัดสมุทรสาครนะครับก็ตัดสินมาว่า เนี่ยเนื่องจากน้องติ๋มเนี่ยนั่งมาด้วยกับนายเอ จะต้องมีส่วนรู้เห็นในการกระทำความผิดแน่นอนนะครับตัดสินจำคุกตลอดชีวิตทั้งคู่ตอนนั้นเนี่ยพี่นะครับแล้วก็ทีมงานเนี่ยทุกคนพ่อแม่น้องติ๋มเสียใจมากว่าทำไมเนี่ยเราถึงช่วยคนบริสุทธิ์ไว้ไม่ได้นะครับพี่ก็ ตอนนั้นก็รู้สึกท้อแท้ใจไม่รู้จะทำไงแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราท้อสักคนหนึ่งแล้วเนี่ยจะมีใครช่วยน้องติ๋มได้ นะครับพี่ก็ศาลเนี่ยมันไม่ได้มีแค่ศาลชั้นต้นแค่ศาลเดียวนะครับมันมีศาลอุทธรณ์ศาลฎีกาอีกพี่ก็ตัดสินใจว่าเราก็ต้องอุทธรณ์สู้คดีให้น้องติ๋มแต่ระหว่างนั้นเนี่ยน้องติ๋มเนี่ย ก็เป็นนักโทษซึ่งศาลตัดสินจำคุกตลอดชีวิตแล้วเนี่ยก็ต้องถูกย้ายตัวไปที่ราชบุรีที่เรือนจำเขาบินนะครับซึ่งเป็นเรือนจำที่เกี่ยวกับความมั่นคงสูงคดีที่จะต้องเอ่อ คดีที่โทษสูงๆแล้วก็ ยังไงอะผู้ต้องหามี ท่าทีว่าจะหลบหนีหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องถูกที่นู่นถูกไปย้ายตัวไปที่เรือนจำนู่นนะครับการเป็นอยู่ก็จะลำบากมากเพราะว่าจะต้องอยู่ในห้องมืดๆกันแค่คนสองคนนะครับนานๆทีถึงจะได้ออกมาที่สนามกว้างๆเพื่อมาออกกำลังกายบ้างอะไรบ้างนะครับ น้องติ๋มเนี่ยติดอยู่ที่นู่นอีกสองปีเต็มๆตอนนี้กี่ปีแล้วเนี่ย
อืมสามปีแล้วค่ะ
สามปีแล้วที่ติดคุกอยู่นะครับเนี่ย ในที่สุดศาลอุทธรณ์ก็ตัดสินมาเมื่อตอนปีห้าห้าถ้าพี่จำไม่ผิดนะครับตัดสินมาว่าเนี่ยเนื่องจากน้องติ๋มเนี่ยปฏิเสธมาตลอดตั้งแต่ชั้นจับกุมชั้นสอบสวนชั้นศาล อีกทั้งของกลางที่พบเนี่ยก็อยู่ในที่มิดชิดยากที่คนที่ไม่รู้ว่ามียาเสพติดอยู่เนี่ยจะรู้เห็นได้นะครับอีกทั้งนายเอแล้วก็นายวัฒนาซึ่งถูกจับไปก่อนหน้าเนี่ยก็บอกว่าน้องติ๋มไม่เกี่ยวน้องติ๋มไม่เกี่ยวแค่จะมาซ่อมรถเท่านั้นศาลอุทธรณ์ก็คืนความเป็นธรรมให้ก็ตัดสินยกฟ้องน้องติ๋ม นะครับตอนนั้นเนี่ย ทุกคนก็ดีใจกันมากเลยที่อุตส่าห์ช่วยน้องติ๋มไว้ได้นะครับแต่ว่าเรื่องเนี้ยที่พี่เวลาไปโรงเรียนต่างๆเนี่ยพี่ก็จะเล่าเป็นอุทาหรณ์ให้น้องๆทุกคนฟังเนี่ยว่าเรื่องของการคบเพื่อนนะครับน้องติ๋มเนี่ยเป็นเด็กดีไม่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดต้องมาติดคุกฟรีๆไปเลยสามปีนะครับแล้วตรงนี้เรียกร้องอะไรจากใครไม่ได้นะครับจะไปขอเงินจากทางรัฐคืนก็ติดข้อกฎหมายซึ่งจะไปขอไม่ได้วันละสองร้อยบาท นะครับ ก็ เวลาการคบเพื่อนเนี่ย ถ้าเกิดว่าเพื่อนมีพฤติกรรมเกี่ยวข้องกับยาเสพติดถ้าเกิดว่ายังไม่ลึกมากอะไรมากเราก็คงจะเตือนเพื่อนนะครับว่าโทษเนี่ยมันร้ายแรงจริงถึงแม้ว่ามันจะได้เงินมามากมายแต่ก็ไม่คุ้มหรอกครับที่จะต้องไป ท้ายที่สุดก็ต้องติดคุก
ค่ะท่าน
เที่ยงนี้มีอะไรกินบ้างนะ
ติดตาราง นะครับ
ท่านยังไม่อิ่มอีกเหรอคะ
ยังหิวอยู่เลย
ท่านอยากจะทานตามน้ำหรือว่าทานใต้โต๊ะอะคะ
ทานได้ทั้งสองทางแหละ
ท่านชอบทานเปรี้ยวๆไหมคะยำที่ดินทำกินค่ะ เป็นที่ดินของชาวบ้านล้วนๆซดน้ำร้อนๆหน่อยไหมคะ
เออเข้าท่าเข้าท่า
ต้มยำป่าสงวนน้ำใส ตัดต้นไม้ใส่มาเยอะๆถนนแปดเลนแช่น้ำปลาค่ะท่าน
ชอบชอบ โอ้
ใส่ทรายเยอะๆ ไม่ต้องใส่คุณภาพจะได้พังเร็วๆ
กิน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 
กินหมดเล ย ยังไม่รู้ตัวประชด คนโกงเป็นคนไม่ดี อย่ายอมรับนิสัยแบบนี้ ปลูกฝังความดีให้เด็กๆ หลักสูตรโตไปไม่โกง โดยกทมและนิดา
หนูได้ข่าวมาว่าพี่ตั้มมีการทำบัตรสมาชิกด้วยอะค่ะ
อ๋อเรื่องบัตรสมาชิกนะครับก็เนี่ยครับอ่ะแต้มมาให้พี่ดูหน่อย นี่ เวลาไปออกหน่วยต่างๆเนี่ยเราก็จะทำบัตรสมาชิกนี่ให้น้องๆนะครับเพื่อรับสิทธิ์การปรึกษากฎหมายนะครับน้องที่ได้ทำเนี่ยก็จะมีรหัสเป็นของตัวเอง นะครับ ตอนนี้เนี่ยสมาชิกทั่วประเทศของเราเนี่ยมีอยู่ แปดพัน กว่าคนแล้วนะครับ ก็ยังมีสมัครกันมาอีกเยอะเลยนะครับ สิทธิ์ก็สามารถที่จะปรึกษากฎหมายได้ทั้งครอบครัวนะครับ บัตรนี้บัตรเดียวใช้ได้ตลอดชีพ แล้วก็พ่อแม่พี่น้องก็สามารถที่จะโทรมาปรึกษาได้เลยนะครับ การสมัครเนี่ยก็ไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับ สมัครฟรี อันนี้ครับ ข้างหลังก็จะมีรายละเอียด มี Facebook ของพี่ตั้ม แล้วก็จะมีเบอร์โทรของทีมงานทนายประชาชนเนี่ยครับ สามารถปรึกษาได้ตลอดเวลา
อันนี้ตลอดชีพเลยใช่ไหมคะ
ใช้ได้ตลอดชีพแล้วครับ บัตรใบเดียว โทรมาก็แจ้งรหัสสมาชิก แล้วก็ปรึกษาได้เลย ก็สามารถรับคำปรึกษาฟรีได้ตลอดเวลานะครับ สนใจอยากจะทำบ้างไหม
น่าสนอยู่นะคะ
น่าสนใช่ไหม <laughs> เอาเดี๋ยวหลัง
ค่ะพี่ตั้มคะที่เคยได้ออกข่าวช่องสามห้าเจ็ดเก้าเกี่ยวกับเรื่องคนท้องอะค่ะ
อ๋อ
เรื่องเป็นมายังไงคะ
เรื่องน้องพัดใช่ไหมที่ท้องแล้วถูกรถพ่วงทับหรือเปล่า
ใช่ ใช่ค่ะ
อ๋อ เรื่องราวมันเป็นยังไงว่าพี่ไปรู้จักได้ยังไง ก็เรื่องนี้นะครับ เมื่อตอนปีห้าห้ามั้ง หรือว่าห้าหก จำไม่ได้แล้ว ปลายปี ปลายปีห้าห้า อ่า ตอนนั้นนะครับ น้องพัดเนี่ย เขาก็ท้องอยู่ได้ประมาณสามเดือนนะครับ แฟนเขาเนี่ยที่ชื่อโอนะครับ ก็อยู่ด้วยกันอยู่ ทีนี้เรื่องเนี้ยพี่ก็จะเอาไปเล่าให้น้องๆฟังเป็นอุทาหรณ์เหมือนกัน เรื่องการขับขี่มอเตอร์ไซค์ว่าขนาดพี่โอเนี่ยขับรถด้วยความระมัดระวังแล้ว แฟนเขายังต้องประสบอุบัติเหตุถึงอย่างนี้นะครับ ย้อนกลับไปเนี่ยเมื่อตอนนั้นตอนประมาณสักหนึ่งทุ่มกว่านะครับ ตอนนั้นเนี่ยโอกับพัดเนี่ยพาพาพัดเนี่ยโอพาพัดไปไปฝากครรภ์ที่หมออยู่ตรงหมู่บ้านศรีสมบูรณ์นะครับ ระหว่างทางกลับบ้านเนี่ยคือโอก็ต้องขึ้นสะพานพุทธข้ามสะพานข้ามเพชรเกษมเพื่อที่จะยูเทิร์นกลับบ้านเขาตรงอ้อมน้อยนะครับ ตอนนั้นเป็นเวลาหนึ่งทุ่มเขาก็ขับออกมาจากเอ่อคลินิกหมอนะครับ ตอนนั้นมันมีรถพ่วงอยู่คันหนึ่งกำลังขับขึ้นสะพานอยู่นะครับ พ่วงสิบแปดล้อ ด้วยความที่โอเนี่ยเขาก็กลัวว่าแฟนเขาซึ่งท้องอยู่เนี่ยจะสูดควันพิษนะครับ เขาก็จะพยายามจะแซงออกทางขวา แต่ก่อนที่จะแซงเนี่ยเขาก็หันไปมองข้างหลังดีแล้วแหละว่าไม่มีรถแน่นอน เขาก็ค่อยๆออกทางขวาเพื่อที่จะแซงไปนะครับ แต่ระหว่างนั้นเนี่ยมันมีเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นก็คือ มันมีรถพ่วงอีกคันหนึ่งนะครับ วิ่งมาด้วยความเร็วสูงมาก วิ่งมาถึงตรงโอแล้วก็ชนทั้งคู่เนี่ยกระเด็นไปคนละทิศคนละทางเลยนะครับ โอเนี่ยซึ่งเขาคิดว่าแฟนเขากำลังท้องอยู่เขาก็เป็นห่วงมาก ตอนนั้นเขาถูกรถชนเนี่ยเขาก็มองขึ้นไปเห็นแฟนเขาเนี่ยอยู่ข้างหน้า เขาพยายามที่จะลุกขึ้นไปที่จะช่วยแฟนเขา แต่ว่ามันเหมือนกับมีอะไรแข็งๆชนเขาดังปัก พอชนเขาเสร็จเนี่ย คือตอนนั้นเนี่ยโอก็ฟุบลงไป ก็คือโอเนี่ยอยู่ใต้ท้องรถพ่วงนะครับ แต่ว่าโชคดีที่ไม่ทับอะไรโอ ก็คือรถพ่วงเนี่ยผ่านตัวเข้าไปธรรมดา แต่ภาพที่โอเห็นเนี่ยก็คืออะไรรู้ไหมครับ คือแฟนเขาเนี่ยซึ่งท้องอยู่คือน้องพัดเนี่ยถูกรถพ่วงสิบแปดล้อไอ้คันที่วิ่งมาทางเลนซ้ายเนี่ย ชนแล้วก็ทับแล้วก็ลากไปนะครับ รถก็ไม่ยอมจอดนะครับ จนตัวของน้องพัดเนี่ยเขาก็หลุดออกมาเองนะครับ ก็โอเขาก็วิ่งเข้าไปหาพัด เขาก็ภาพแรกที่เขาเห็นก็คือแขนขาเนี่ยก็เละแหลกเหลวไปหมดแล้ว ตอนนั้นก็คือเป็นห่วงทั้งพัดแล้วก็เป็นห่วงทั้งลูกในท้องว่าลูกจะเป็นอะไรบ้าง แต่วินาทีนั้นก็คือห่วงพัดมากกว่าว่า จะเป็นยังไง จะอะไรบ้างไหม ทีนี้ ก็รอคนมาช่วยในที่สุดก็หน่วยกู้ภัยก็มาช่วยนะครับ มาช่วยพาไปที่โรงพยาบาล คุณหมอเขาก็ ตรวจดูแล้วเขาบอกว่าลูกเดี๋ยวเขาต้องรอดูอาการอีกสักประมาณหนึ่งอาทิตย์ว่าจะมีชีวิตหรือเปล่า แต่ทีนี้เนี่ยแขนกับขาพัดข้างซ้ายเนี่ยก็แหลกเละไปหมดแล้ว ไม่สามารถที่จะต่อได้นะครับ ก็เลยจำเป็นจะต้องตัดทิ้ง
อืม
ตัดก็คือตัดสั้นมากเลย นะครับ ตอนนั้นพัดไปอยู่โรงพยาบาลกระทุ่มแบนเนี่ย ประมาณสักหนึ่งเดือนเศษ จับผู้ร้ายไม่ได้ บ้านเขาก็ค่อนข้างที่จะยากจน ก็ไม่รู้ว่าจะ เอาค่ารักษาพยาบาลมาจากไหน ก็ต้องตอนนั้นก็ต้องใช้ สามสิบ บาทรักษาทุกโรคนะครับ เพื่อที่จะ เอ่อ ใช้ประทังชีวิตไปก่อนแหละ ทีนี้แม่ของโอเนี่ยเขาก็นั่งรถสองแถวไปเพื่อที่จะไปเยี่ยมโอที่โรงพยาบาล เขาก็ ร้อนใจไม่รู้ว่าจะไปหาที่พึ่งทางไหนนะครับ เขาไปคุยกับกระเป๋ารถเมล์ กระเป๋ารถเมล์เขาก็แนะนำว่าเนี่ยมีทนายตั้มเนี่ยซึ่งเป็นทนายประชาชนช่วยอยู่ เขาก็ดูป้ายที่รถสองแถวก็คือป้ายนี้ มีป้ายโครงการช่วยเหลือประชาชนเรื่องกฎหมายเนี่ยนะครับ เขาก็เออเขาก็ขอเบอร์ ของพี่เนี่ยจากรถสองแถวเขาก็รู้เบอร์กันเขาก็ให้เบอร์ไปเขาก็โทรมาหาพี่พี่ก็โอเคเดี๋ยวรับปากว่าจะเข้าไปหา ประมาณหนึ่งอาทิตย์ต่อมาเนี่ยพี่เคลียร์งานเสร็จพี่ก็เข้าไปดู ปรากฏว่าภาพที่เห็นเนี่ยภาพแรกก็คือเจอน้องพัดก่อน พัดเนี่ยเป็นผู้หญิงที่หน้าตาสะสวยเลยนะครับ ก็แต่ว่าแขนขาตอนนั้นก็คือตัดอะไรไปเรียบร้อยแล้ว แผลก็ค่อนข้างที่จะแห้งแหละ แต่ก็ยังไม่หายดีเท่าไหร่ พัดเขาก็ขอร้องพี่ว่าให้ช่วยตามจับคนร้ายให้ทีนะครับ ทีนี้พี่ก็เอ๊ะจะทำยังไงดี ก็คิดว่าเออเนี่ยเราเล่น Facebook ก็ควรที่จะใช้ Facebook เนี่ยให้เกิดประโยชน์นะครับ พี่ก็ประกาศว่ามีวันที่นี้ เหตุเกิดที่ตรงนี้มีใคร เห็นรถพ่วงบ้างอะไรเงี้ยตามหาพยานนะครับ จนในที่สุดเนี่ยก็มีคนแจ้งเบาะแสมาว่าเนี่ยคืนนั้นน่ะ เขาผ่านเองเป็นรถกระบะนะครับ เจอรถพ่วงเนี่ยจำทะเบียนได้ว่า แปดศูนย์หนึ่งสองสาม แล้วก็ข้างหลังจำไม่ได้อีกเลขหนึ่งแล้วก็จำไม่ได้ว่าเป็นจังหวัดไหน ทีนี้มันก็เป็นการยากที่จะตามหา พี่ก็ประสานไปกับทางโรงพักกระทุ่มแบนนะครับ โรงพักกระทุ่มแบนท่านผู้กำกับพระรัตน์วิเศษสิงห์ท่านก็บอกไว้ว่าจะช่วยพยายามตามหาให้ดีที่สุด แต่ทีนี้ด้วยขอบเขตจำกัดนะครับ ยุทโธปกรณ์หรือว่าเครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยของทางโรงพักกระทุ่มแบนเขาก็ไม่เพียงพอที่จะตามหา ตอนนั้นพี่ก็ไปประสานกับทางหลวงนะครับ ในที่สุดเนี่ยทางหลวงถึงแม้จะขาดไปหนึ่งตัวเลข แต่ว่าทางหลวงเนี่ยเขาก็ เขาก็สามารถที่จะตามได้เป็นความสามารถเฉพาะตัวจริงๆ เพราะว่าเขาก็ เอ่ รู้เขาจะรู้เลยว่ารถ รถของจังหวัดอะไรบริษัทอะไรจะใช้เส้นทางเส้นเนี้ยถนนเส้นสายสี่กลับบ้านเอ้ยไปไปส่งของจะจะวิ่งผ่านเส้นเนี้ยก็คือของบริษัทอะไรในที่สุดเขาก็ตามได้ว่าเป็นทะเบียนของสระบุรีแล้วก็ไปตามเจอคนขับ นะครับแล้วตอนหลังก็คือจับคนขับได้ นะครับพอจับคนขับได้เนี่ยพัดกับโอเขาก็ได้ ได้เอ่อ ได้รับเงินจากการจากพรบนะครับซึ่งตามกฎหมายต้องได้อยู่แล้วเนื่องจากปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดทุพพลภาพอย่างเงี้ยก็จะต้องได้แค่ สองแสน แต่กรณีนี้เนี่ยเป็นรถพ่วงก็เท่ากับมีสองหมายเลขเท่ากับพัดได้ สี่แสน แต่ทีเนี้ยถามว่าพี่ก็จะบอกน้องๆทุกคนเลยเนี่ยว่าขนาดโอเนี่ยขับรถด้วยความระมัดระวังแล้วยังเป็นอย่างนี้เลยนะครับแล้วน้องๆไปขับรถแว้นรถซิ่งกันเนี่ยแล้วถ้าเป็นอย่างพัดขึ้นมาเนี่ยถามว่าย้อนเวลากลับไปได้ไหม
ไม่ได้แล้ว
ย้อนเวลากลับไม่ได้นะครับก็ขอให้ขับรถกันด้วยความระมัดระวัง
แล้วสุดท้ายนี้นะคะ อยากฝากอะไรถึง ท่านคุณผู้ชมทางบ้านแล้วก็น้องๆที่อยากจะให้ทนายไป
สอนกฎหมาย
ใช่ค่ะ
เอาฝากถึงท่านผู้ชมก่อนแล้วกันนะครับส่วนใครที่แบบมีปัญหาเดือดร้อนจริงๆนะครับต้องการจะปรึกษากฎหมายหรือว่าไม่รู้จะไปพึ่งใครอะไรยังไงเนี่ยก็สามารถที่จะมาปรึกษาใน Facebook ของพี่ได้นะครับก็เข้า ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช สิทธา เอส ไอ ที ที อาร์ เอ นะครับหรือว่าจะช่องค้นหาพิมพ์ชื่อสอฤษีสระอิทอทหารรอเรือสระอาสิทธาเบี้ยบังเกิดนะครับก็สามารถที่จะไปถามคำถามในนี้ได้นะครับแล้วสำหรับโรงเรียนไหนที่ต้องการที่จะ เอ่อ ให้ทีมงานทนายประชาชนเนี่ยไป ไปบรรยายกฎหมายเนี่ยก็สามารถที่จะติดต่อมาทาง Facebook ได้เหมือนกัน ฝากสำหรับน้องๆนะครับที่พี่ตั้มได้เข้าไปสอนน้องๆในเรื่องกฎหมายเนี่ยก็อย่าลืมที่สอนนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดที่พี่เน้นที่สุดก็คือว่าให้น้องๆเนี่ยเติบโตเป็นคนดีของสังคมนะครับอย่างที่พี่ตั้มบอกอยู่ประจำก็คือ เอ่อคนรุ่นใหม่เนี่ย ให้พี่ไปสอนคนรุ่นเก่าเนี่ยก็คงจะไปสอนยากแล้วแหละเพราะเป็นไม้แก่แต่ว่าเราเป็นเด็กรุ่นใหม่เนี่ยถ้าเกิดว่าน้องเป็นคนซื่อสัตย์สุจริตนะครับทำเพื่อสังคมเนี่ยแล้วให้พวกเรามาเนี่ยก้าวเดินด้วยกันเพื่อวันข้างหน้านะครับสังคมเราเนี่ยก็จะน่าอยู่ขึ้นมากเลยครับ
สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณทนายคุณษิทรา เบี้ยบังเกิด หรือคุณทนายตั้มนะคะ ที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับกฎหมาย แล้วก็แนะนำสาระดีๆให้กับทางรายการของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
และกลับมาพบกันใหม่ในรายการน่ารู้ชวนคิดทางช่อง Green World Entertainment Channel วันนี้ต้องขอลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ